ตรงโน้นเป็นทางเข้าของ หาดสามพระยา เราก็เดินมาดู นะ อยู่ใน การดูแลของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด หาดสามพระยา วันนี้ฟ้าค่อนข้างจะครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย เป็นธรรมชาติที่แต่ละที่ที่มีความงามที่แตกต่างกันไป ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้าง มันเป็นอ่าวที่ ดูแล้วน่ากลัวมากเลยล่ะเพราะคลื่นค่อนข้างจะสูงและแรงที่มองออกไปข้างหน้าลิบๆตรงนั้นนะคลื่นอยู่แบบ น่าจะแรงที่เรามองด้วยสายตาที่เห็นอยู่ตอนนี้ แต่ชายหาดตรงนี้นี่น้ำลงแล้วเป็นสีดำ คงจะเป็นเลนนะตรงนี้คงไม่น่าเล่นหรอก เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้นิ่ม นิ่มเลยทรายนิ่มเหยียบแล้วนิ่มเลยน่าจะเป็นเลน นะฮะ ลมแรงเสียงคลื่นดังมากที่อยู่ไกลๆตรงโน้น ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมชาติที่มีความแตกต่างกันไปในแต่ละจุดแต่ละที่ ความงามตรงแต่ละที่บอกไม่ได้ว่าตรงไหนสวยกว่ากันงามกว่ากัน หาดสามพระยา ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่น่าพักผ่อนเนาะเงียบค่อนข้างจะเงียบสงบมากเลย ทิวสนตรงนี้ลานโล่งๆตรงนี้นี่กาง เต็นท์ได้ ถ้าคนที่ชอบนอนเต็นท์นะ ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ ส่วนคนที่ต้องการที่เป็นบ้านพักก็จะมีบ้านพัก ของทางอุทยาน นะนี่เห็นเป็นบ้านพักที่อยู่ตรงนี้ มีหลายหลัง ก็ร่มรื่นดี นะใน หาดสามพระยาตรงนี้ มันเป็นธรรมชาติ อีกแบบหนึ่ง สวยงามที่มีความแตกต่างกันไป ถ้าใครสนใจก็ เช็คอินได้ที่ อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด